เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้คุณผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงรู้กินรู้ใช้นะครับอีกสักครู่หนึ่งจะไปพูดคุยกัน เกี่ยวกับเรื่องความร่วมมือระหว่างกรมประมงกับทางไปรษณีย์ไทยนะครับเพื่อ สนับสนุนการขนส่งสินค้าประมงและก็สัตว์น้ำแนวคิดที่มาที่ไปตรงนี้จะเป็นอย่างไรนะครับได้พูดคุยกับคุณถาวรทันใจรองอธิบดีกรมประมงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในช่วงรู้กินรู้ใช้นะครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบกระปุกออมสินจากธนาคารออมสินนะครับจำนวน2รางวัลด้วยกันเป็นกระปุกออมสินรุ่นตู้ ATM และรุ่นอาชีพในฝันนะครับเพียงแค่คุณผู้ฟังร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถาม แล้วส่งคำตอบของท่านกลับมานะครับในรูปแบบของ SMS ก็ได้หรือว่าจะเป็น Facebook Live ก็ได้เช่นกันนะครับทาง SMS พิมพ์คำตอบและส่งกลับมาที่หมายเลข 4221075 4221075 หรือว่าทาง Facebook Live ก็เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้2ท่าน2รางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับ ทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับรวมทั้งผู้ที่ส่งข้อความผ่านทาง SMS เดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีช่องทางละ1ท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีนะครับนอกจากนี้ครับเรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังสามารถร่วมสนุกในเพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ในทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับได้ออกผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝากปันน้ำใจนะครับซึ่ง ผู้ฝากจะได้รับดอกเบี้ยโดยรวมอยู่ที่ร้อยละ 1.02 ขอไปครับร้อยละ 1.20 ต่อปีนะครับซึ่งจะแบ่งออกเป็น ดอกเบี้ยโดยตรงสำหรับผู้ฝากเองร้อยละ 1 ต่อปีนะครับแล้วก็ที่เหลืออีก 0.20 จะเป็นการปันดอกเบี้ยโดยให้ผู้ฝากได้ ปันช่วยสังคมผ่านทางมูลนิธิต่างๆ4มูลนิธิด้วยกันนะครับเปิดรับฝากแล้วก็หมดเขตลงทะเบียนวันที่31ตุลาคมนี้นะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนอีกครั้งครับ ธนาคารออมสินนะครับได้ออกผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝากปันน้ำใจนะครับซึ่งผู้ฝากจะได้รับดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 1.02 ต่อปีโดยจะได้รับดอกเบี้ยตรงร้อยละ 1.00 ต่อปีแล้วก็อีก 0.20 ต่อปีผู้ฝากจะสามารถปันดอกเบี้ยดังกล่าวช่วยสังคมผ่านทางมูลนิธิต่างๆจำนวน4มูลนิธิด้วยกันนะครับหมดเขตรับฝากวันที่31ตุลาคม2566นี้นะครับ นี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับ ถามคุณผู้ฟังว่าเงินฝากปันน้ำใจซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินเนี่ยนะครับหมดเขตรับฝากเมื่อไหร่ส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับ มาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันครับ ธนาคารออมสินขอมอบความพิเศษกับสินเชื่อ GSB บ้านแลกเงินนะครับสามารถนำบ้านมาเปลี่ยนเป็นวงเงินสินเชื่อได้โดย จะได้รับวงเงินสูงสุดคือ10ล้านบาทนะครับมีระยะเวลาการชำระก็คือนาน30ปีด้วยกันอัตราดอกเบี้ยช่วง6เดือนแรกเนี่ยจะอยู่ที่ร้อยละ 3.99 ต่อปีนะครับสนใจก็สมัครได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขานะครับหมดเขตวันที่30พฤศจิกายนนี้ส่วนเงื่อนไขอื่นๆก็เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะครับสนใจสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับทาง GSB Contact Center หรือทางเว็บไซต์ ก็ได้นะครับ GSB Contact Center หมายเลขโทรศัพท์ 1115 ส่วนทางเว็บไซต์ www.gsb.or.th นะครับ นายรักบรกิจโภคาธรกรรมการผู้จัดการธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยหรือว่า Exim Bank ได้แถลงผลการดำเนินงานช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนมิถุนายน 2566 นะครับโดย มีวงเงินอนุมัติสินเชื่อใหม่จำนวนทั้งสิ้น 20,068 ล้านบาทแบ่งเป็นวงเงินของผู้ประกอบการ SME จำนวน 5,869 ล้านบาทนะครับมียอดสินเชื่อคงค้าง 161,216 ล้านบาทเพิ่มขึ้นจำนวน 7,708 ล้านบาทหรือว่าร้อยละ 5.02 นะครับเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว โดยได้มีการเพิ่มบทบาทการพัฒนาประเทศด้วยสินเชื่อการลงทุนที่เป็นสัดส่วนร้อยละ 73 หรือว่าจำนวน 117,133 ล้านบาทนะครับและยังมีการเพิ่มกลไกความยั่งยืนสู่สินเชื่อสนับสนุนธุรกิจที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเป็นร้อยละ 28 หรือว่าจำนวน 45,544 ล้านบาทนะครับรวมทั้งเป็นการเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนให้กับผู้ประกอบการทุกขนาดส่งผลให้มีจำนวนลูกค้าเพิ่มขึ้นเป็น 6,260 รายด้วยกันและนอกจากนี้นะครับยังมีการเพิ่มศักยภาพผู้ประกอบการไทยทั้งด้านการเงินและที่ไม่ได้เป็นด้านการเงินสะสมรวมแล้วจำนวน 26,000 รายด้วยกันมีการให้ความช่วยเหลือเป็นวงเงินรวมทั้งสิ้น 91,600 ล้านบาทนะครับ การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.ครับได้รายงานความคืบหน้าในงานก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้า ที่อยู่ในความรับผิดชอบของรฟม.จนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคม 2566 นะครับ โครงการที่ 1 เป็นโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูช่วงจากแครายถึงมีนบุรีนะครับมีความคืบหน้าในงานโยธาร้อยละ 97.35 ความคืบหน้าระบบรถไฟฟ้าร้อยละ 97.74 และก็ความคืบหน้าโดยรวมอยู่ที่ร้อยละ 97.54 นะครับโครงการต่อมาเป็นโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพู ส่วนต่อขยายช่วงจากสถานีศรีรัตน์ถึงเมืองทองธานีนะครับความคืบหน้าของงานโยธาอยู่ที่ร้อยละ 32.93 แล้วก็มีความคืบหน้าในระบบรถไฟฟ้าร้อยละ 16.27 ความคืบหน้าโดยรวมอยู่ที่ร้อยละ 27.33 นะครับโครงการที่3ครับโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงจากตะปูนถึงราชบูรณะหรือว่าวงแหวนกาญจนาภิเษกนะครับมีความคืบหน้าของงานโยธาอยู่ที่ร้อยละ 14.70 นะครับ เมื่อวานนี้ครับวันที่ 8 สิงหาคม นายวิทัยรัตนากรผู้อำนวยการธนาคารออมสินนะครับได้เข้าร่วมแสดงความยินดีกับผู้ประกอบการ SME และ SME Startup ในพิธีมอบประกาศนียบัตรให้กับผู้ผ่านการอบรมหลักสูตร GSB Smart Franchise Standard 2023 นะครับซึ่งมีอยู่กิจการอยู่ทั้งหมด 56 กิจการด้วยกันนะครับโดยหลักสูตรดังกล่าวเป็นหลักสูตรที่สนับสนุนและส่งเสริมผู้ประกอบการ SME ในการเพิ่มพูนองค์ความรู้กลยุทธ์และทักษะที่สำคัญในการดำเนินธุรกิจนะครับตลอดจนการเพิ่มจำนวนและเครือข่ายแฟรนไชส์เข้าสู่ตลาดและนำไปสู่การยกระดับขีดความสามารถทางการแข่งขันรวมถึงการเพิ่มโอกาสให้กับผู้ประกอบการรายย่อยสามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนด้วยอัตราดอกเบี้ยที่ไม่สูงเกินไปนะครับก่อให้เกิดการสร้างงานการสร้างอาชีพมีรายได้ผลักดันให้เศรษฐกิจของประเทศเติบโตอย่างยั่งยืนนะครับซึ่งเป็นอีกโครงการหนึ่งที่สามารถนำกำไรจากธุรกิจปกติมาสนับสนุนภารกิจเชิงสังคมได้นะครับ เอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงรู้กินรู้ใช้ครับเรื่องราวของความร่วมมือระหว่างกรมประมงกับไปรษณีย์ไทยในการหนุน ในการขนส่งสินค้าประมงและก็สัตว์น้ำนะครับพูดคุยกับคุณถาวรทันใจรองอธิบดีกรมประมงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณถาวรครับ
สวัสดีครับคุณพีรพัฒน์ครับสวัสดีครับผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับ ครับ ครับที่มาที่ไปตรงนี้นี่เป็นยังไงบ้างครับคุณถาวรครับ
ครับเริ่มต้นจริงๆเนี่ยก็คือทางกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยได้ประกาศ เป็นสัตว์น้ำประจำชาติในปี 2516 นะฮะ
ครับ
ทีนี้พอหลังจากการประกาศนั้นเนี่ยก็ทำให้มีการตื่นตัวในเรื่องของการเลี้ยงปลากัดกันมากขึ้นนะฮะ
ฮะ
ก็เลยส่งผลทำให้ ผู้ซื้อเนี่ยต้องการซื้อปลาไปเลี้ยงแต่ว่าข้อจำกัดอันหนึ่งก็คือจะต้องเดินทางมาซื้อที่ตามตลาดนัดต่างๆเช่นสวนจตุจักรบ้างหรือตลาดนัดแถวราชบุรีนครปฐม
ครับ
จะสั่งซื้อก็ยากเพราะว่าเรื่องของการขนส่งนะฮะ
ฮะ
เพราะว่าการขนส่งนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไม่รับปลาหรือสิ่งมีชีวิตโดยเฉพาะปลาสวยงามเนี่ย
อืม
ขนส่งตามรถต่างๆนะฮะอันนี้ก็เป็นข้อจำกัดในช่วงนั้นทีนี้ ในปี 2561 เนี่ยนะครับก็มีการ ตกลงศึกษากันเป็นข้อบันทึกตกลงความร่วมมือระหว่างกันมีบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดมีกรมประมงแล้วก็มี สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือสสวในช่วงนั้นนะฮะก็เห็นว่า
ครับ
มันคงจะต้องมีการขยายในเรื่องของการขนส่ง
อืม
หรือในเรื่องของตลาดปลาสวยงามให้มากขึ้นโดยเฉพาะปลากัดนะครับก็เลยเป็นที่มาของการศึกษาว่าปลากัดเนี่ยส่งได้ไหมทางไปรษณีย์ซึ่งผลออกมาก็คือมีการขนส่งได้ปลากัดมีความปลอดภัยแล้วก็มีความสะดวกรวดเร็วด้วย
ครับ
ก็เลยเป็นที่มาว่าปี 61 เนี่ยเราก็มีการซื้อขายปลากัดกันโดยส่งผ่านบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดครับ
อืม
อันนี้เป็นที่มานะครับ
ครับครับตอนนี้คือเราเอาเฉพาะปลากัดอย่างเดียวก่อนหรือเปล่าฮะสิ่งมีชีวิตใช่ไหมฮะตอนนี้
ใช่ครับจริงๆเริ่มต้นเนี่ยในปี 61เนี่ยเราเริ่มที่ประกาศก่อนนะฮะทีนี้ต่อมาเนี่ยหลังจากสถานการณ์โควิดเนี่ยเป็นต้นมาเนี่ย ก็ทำให้เราทราบว่าข้อจำกัดเนี่ยไม่ใช่เฉพาะเรื่องประกาศนะฮะแต่ว่ามีแนวโน้มในเรื่องของการส่ง สินค้าสิ่งมีชีวิตแล้วก็สินค้าไม่มีชีวิตด้วยเพราะว่าบริษัทไปรษณีย์ไทยเนี่ยมีสาขาทั้งสิ้นเนี่ยประมาณสัก
อืม
1,200 แห่งทั่วประเทศนะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้น ในกรณีที่มี แหล่งที่สามารถที่ไปส่งได้เนี่ยก็จะมีทั้งเกษตรกรชาวประมงนะครับหรือผู้ประกอบการที่เป็นการแปรรูปของสินค้าประมงเนี่ยซึ่งกระจายอยู่ทั่วประเทศเหมือนกันนะฮะฉะนั้นทางกรมประมงเองเนี่ยก็เลยมีความสนใจก็เลยคุยกับทางบริษัทไปรษณีย์ไทยครับว่าเป็นไปได้ไหมที่จะส่งสินค้าอื่นด้วยโดยที่ให้ราคาพิเศษด้วยแล้วก็สามารถขยายตลาดได้ด้วยซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็มีการพูดคุยกัน
ครับ
จนเป็นที่มาของความข้อตกลงความร่วมมือฉบับปัจจุบันนะครับ ครับทีนี้ สินค้าที่จะส่งได้เนี่ยก็คือปัจจุบันนี้นอกเหนือจากปลากัดแล้วเนี่ยก็จะมีปลาสวยงามอีก2ชิ้นนี้ก็คือปลาหางนกยูงกับปลาสอดนะครับซึ่ง2ตัวนี้เนี่ยก็มีการศึกษาแล้วว่าสามารถขนส่งได้นะฮะ
ฮะฮะ
ทีนี้ทำไมถึงทำได้แล้วก็จะส่งผลอย่างไรบ้างนะครับก็คือ
ใช่ครับ
ในเรื่องของการขนส่งเนี่ยพอขนส่งได้แล้วเนี่ยเป็นที่ยอมรับแล้วเนี่ย แพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ยเช่น Lazada เนี่ย ก็มีการนำเอาเรื่องของปลาสวยงามเนี่ยขึ้นบนแพลตฟอร์มด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นที่สะดวกด้วยนะครับของระหว่างผู้ซื้อผู้ขาย
อ๋อ ครับ
อันนี้ก็ทำให้การขยายตลาดความสะดวกรวดเร็วในเรื่องของการขนส่งเนี่ยดีขึ้น นะครับ
อืมครับ
ทีนี้สินค้าที่จะส่งได้นอกเหนือจากสัตว์น้ำมีชีวิต เป็นปลากัดหรือปลาสวยงามแล้วเนี่ยครับสินค้าอื่นๆก็ส่งได้ครับเช่นสินค้าที่เป็นแช่เย็นแช่แข็งเช่นสัตว์น้ำที่จับจากธรรมชาติเช่นชาวประมงพื้นบ้านอย่างเงี้ยครับ หรือผู้ประกอบการเช่นมีการแปรรูปเบื้องต้นปลาเค็มปลาอะไรอย่างเงี้ยครับกุ้งแห้งอะไรอย่างเงี้ยครับก็สามารถส่งได้ด้วย
ฮะ
ทีนี้ใน วัตถุประสงค์ในเรื่องของ ข้อตกลงฉบับ ดังกล่าวนี้นะครับที่ลงนามไปเมื่อวันที่ 27 กรกฎาคมเนี่ยนะครับก็พูดถึงวัตถุประสงค์ก็คือสามารถที่จะขนส่งสินค้าที่เป็นลักษณะของโคเชนได้ด้วยก็คือสินค้าที่เป็นลักษณะของแช่เย็นแช่แข็งหรือสินค้าสด
ครับ
นะครับซึ่งอันนี้ก็จะสะดวกกับผู้ประกอบการซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยเราเห็นผู้ประกอบการสินค้าออนไลน์เนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะกลายเป็นมีความสะดวกรวดเร็วแล้วก็ในเรื่องของความปลอดภัยด้วยในเรื่องของการขนส่งมากขึ้นนะครับ
ครับ
อันนี้เป็นที่มาของวัตถุประสงค์ของฉบับนี้ครับ
ฮะทีนี้วิธีการในการที่เราจะขนส่งเนี่ยเนื่องจากว่ามันจะต้องแบ่งวิธีการในการแพ็คอะไรแต่มีอะไรไอ้องค์ความรู้พวกนี้เราจะทำยังไงฮะคุณถาวรเนี่ย
ครับเรื่องนี้เนี่ยทางกรมประมงเองเนี่ยก็มีการพูดคุยกับทางสมาคมที่เกี่ยวข้องเช่นสมาคม สัตว์น้ำสวยงามผู้เลี้ยงสัตว์น้ำสวยงามนะฮะ
ครับ
ก็มีสมาคมย่อยๆสมาคมปลากัด สมาคมปลาหางนกยูงอะไรอย่างเงี้ยก็คุยกันว่าให้เชิญมาพูดคุยกันในเรื่องของการแพ็คด้วยเพราะว่าในเรื่องของการแพ็คหรือการขนส่งเนี่ยทำยังไงถึงจะให้สัตว์น้ำที่ส่งไปเนี่ยมีคุณภาพที่ดีฮะสัตว์น้ำไม่เสียชีวิตระหว่างทางหรือการขนส่งนั้นเนี่ยจะทำให้เกิดความสะดวกรวดเร็วแล้วก็มั่นใจสินค้าไปถึงผู้รับปลายทางได้อย่างดีนะฮะอันนี้จะมีการอบรมให้ด้วยครับ
อืม ครับ ฮะ อ๋อครับ
ในเรื่องของการบรรจุนะครับเช่นเดียวกันนะฮะเราก็คุยกับทางไปรษณีย์เหมือนกันว่าในเรื่องของการขนส่งอาจจะต้องมีการ ระบุนิดนึงเป็นตราสัญลักษณ์ว่าสินค้านี้เป็นสินค้าประเภทมีชีวิตเช่นปลาสวยงามเป็นปลากัดเนี่ยก็มีตราประทับในตรงกล่องนะฮะเพื่อให้ทราบว่าสินค้านี้เนี่ยเป็นสินค้าที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเนี่ยครับ
อืมอืม หาประกาศ ครับแต่อันนี้ผมเข้าใจเองคุณถาวรว่าถ้าเป็นกรณีของ
ก็เป็นสิ่งที่
สัตว์น้ำที่ผ่านการแปรรูปแล้วนะฮะอย่างเช่นว่าเป็นปลา อะไรนะปลาเค็มหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอันนี้ทางไปรษณีย์ไทยน่าจะมีความเชี่ยวชาญอยู่แล้วล่ะถูกไหมฮะโดยหลักการ
ใช่ครับถูกต้องครับ
เขารู้เลยรู้ดีกว่าเราอีก
ใช่ครับก็ปกติก็ไปทางไปรษณีย์ไทยเนี่ยก็รับสินค้าประเภทนี้อยู่แล้วด้วย
<laughs> ฮะฮะ
จริงๆเนี่ยก็มีอันนึงคือสินค้าสดแช่เย็นแช่แข็งเนี่ยนะครับ
อ่าครับ
ก็คืออันนี้อาจจะต้องดูแลเป็นพิเศษที่เรียกว่า cold chain เพราะว่าจะต้องบรรจุภัณฑ์แล้วก็ในส่วนของที่ใช้ระบบอุณหภูมิเนี่ยเฉพาะนะครับต้องอุณหภูมิต่ำนิดนึงไม่งั้นสินค้าจะเสียหายเน่าเสีย
อืม
ครับ
แล้วต้องเป็นห้องเย็นด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับก็เป็นสินค้าห้องเย็นฮะซึ่งทางไปรษณีย์ไทยเรียกว่าเป็น Field Post นะฮะก็คือเป็นลักษณะของ
ฟิลโพส
เป็นลักษณะแบบด่วน
ครับ
ผ่านบริการพิเศษอันนี้ครับ
อ๋อครับเอ๊ะอย่างนี้ถ้าเอาเป็นว่าของที่มันไม่มีชีวิตไม่เป็นไรแช่คงแช่แข็งอะไรเราน่าจะไปรษณีย์ไทยเอาอยู่อยู่แล้วล่ะแต่ว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยเวลาจะไปรับที่ฟาร์มที่อะไรก็แล้วแต่อย่างปลากัดอย่างเงี้ยตัวหนึ่งไม่ใช่บาทสองบาทคุณถาวร <laughs> มันจะต้องเริ่มต้นจาก
ใช่
คนที่เป็นเจ้าของปลาฝ่ายขายเนี่ยเขาจะซื้อเอ้ยเขาจะขายของไปเนี่ยเขาจะต้องแพ็คยังไงอะไรยังไงมัน sensitive ไหมฮะคุณถาวรฮะ
ก็เซนซิทีฟแต่ว่าผู้เพาะเลี้ยงปลาสวยงามปัจจุบันนี้เนี่ยความรู้เยอะนะครับเพราะว่าเรามีการส่งปลากัดหรือปลาสวยงามเนี่ยไปต่างประเทศด้วย
ครับครับครับ ทั่วโลกเลยนะฮะใช่
เพราะฉะนั้น ส่งออกฮะเรามีการส่งออกเยอะนะครับปีหนึ่งเนี่ยเป็นหลายพันหลายร้อยหลายพันล้านบาทเหมือนกัน
อืม ครับ
ทีนี้ในเรื่องของการแพ็คอันนี้ก็เป็นเทคนิคที่ใช้ในเรื่องของการส่งสินค้าไปต่างประเทศแต่ว่า
ครับ
ในเรื่องของเทคนิค การแพ็คเนี่ย ผู้ประกอบการเนี่ยเขาก็ไม่อยากให้สัตว์น้ำเขาเสียหายเพราะว่าเป็นมูลค่าเพราะว่าบางตัวเนี่ยราคาเป็นพันเป็นหมื่นเหมือนกันปลากัดบางตัวก็เป็นหมื่นนะฮะ
ใช่ใช่ ฮะใช่ฮะใช่ฮะ ยิ่งเป็นกรณี special เนี่ยนะฮะอันนั้นแพงเลย
เพราะ ใช่ครับใช่ครับเพราะฉะนั้นวิธีการแพ็คเนี่ยก็ต้องใช้วัสดุในการแพ็คคือถุงเนี่ยพิเศษต้องมีความยืดหยุ่น
ถุงพิเศษอืม
ครับเพราะไม่อย่างนั้นจะแตกง่าย
อ๋ออ๋อครับครับครับ
แล้วประการที่สองก็คือการใส่น้ำก็จะต้องมีวิธีใส่เช่นอาจจะต้องมีส่วนที่เหลือ ที่เป็นช่องว่างของอากาศด้วยแล้วก็จะต้องใส่ออกซิเจนเข้าไปด้วย
อากาศใช่ไหมฮะอืม ครับ
เพื่อเพิ่มทำให้อาการขนส่งเนี่ยมีความมั่นใจมากขึ้นว่าสัตว์น้ำเนี่ยไม่ ไม่อ่อนแออย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
แล้วหลังจากนั้นต้องมีการใช้ไอ้ที่ป้องกันนะฮะไอ้ตัว เขาเรียกอะไรเป็นกระแทกอะฮะ
หากการกระแทก
พันอีกนะฮะครับแล้วก็ต้องพันอีกรอบนึงก็คือการใช้ อาจจะเป็นกระดาษหนังสือพิมพ์หรือกระดาษพันอีกรอบหนึ่ง
ครับ
ครับเพื่อป้องกันไม่ให้อุณหภูมิเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงมาก ก็จะมีการแพ็คอย่างน้อยคือ3ชั้นนะฮะก่อนใส่กล่อง
อ๋อ โอ้โห
ครับอันนี้ก็อีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็อาจจะมีการใช้ถุงพลาสติกใส่อีกรอบหนึ่งเพราะว่าป้องกันอีกรอบหนึ่งก็มีหลายชั้นอยู่พอสมควร
หลายชั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เอาแล้ว
เพราะว่า
ครับครับไม่เชิญต่อเชิญต่อคุณถาวรนะ
ครับก็เพราะว่านอกจากความมั่นใจเรื่องสัตว์น้ำแล้วเนี่ยก็ต้องมั่นใจว่าถ้าหากว่ามีการกระแทกหรืออะไรแตกเนี่ยเดี๋ยวจะไปโดนสินค้าประเภทอื่นของไปรษณีย์เพราะฉะนั้นไปรษณีย์ก็มีความมั่นใจเช่นเดียวกันว่าการแพ็คแบบนี้เนี่ยไม่ได้ส่งผลเช่นทำให้น้ำเนี่ยออกมาแล้วก็ทำให้เอกสารต่างๆที่ขนส่งโดยไปรษณีย์เนี่ย
อ๋อ ครับ
มีความเสียหาย ครับ
อ๋อครับ
นี่ก็ครับก็จะมีความการป้องกันเนี่ยหลายชั้นมากฮะ
ฮะอันนี้ส่งทางเรือหรือว่าทางเครื่องบินฮะ
ทั้งหมดเลยครับทั้งทางเครื่องบินด้วยทางอะไรแต่ทางเรือ
หมดเลย มันจะนานนะ
ในประเทศไทยถ้าส่งภายในประเทศไทยเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางรถยนต์แล้วก็ทางเครื่องบินนะฮะสองทางครับ
ใช่ครับใช่ครับ ครับแต่ถ้าเกิดส่งออกต่างประเทศแหละครับโดยเฉพาะไอ้เจ้าปลาผมเรียกปลา iPhone เนี่ยนะฮะไอ้ปลากัดเนี่ย
ครับ ก็ใช่ครับก็ปกติก็เป็นปลาสวยงามซึ่งเป็นที่ยอมรับกันทั่วโลกฮะมีการนำ
ทั่วโลกฮะใช่
ครับ มีความสนใจมากในตลาดต่างประเทศนะฮะเพราะว่าผู้ประกอบการเนี่ยได้ไปแสดงงาน ออกงานเนี่ยที่ต่างประเทศแล้วก็มีรับออเดอร์มาค่อนข้างมากครับ
ครับ
จริงๆแล้วไม่ใช่เฉพาะปลากัดนะฮะปลาสวยงามอื่นๆด้วยนะครับเท่าที่คุยกับทางผู้ประกอบการนะฮะซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีเนื่องจากว่าผู้ประกอบการเราเนี่ยก็จะได้มีรายได้มากขึ้นนะครับที่เป็นมูลค่าในการนำเข้าจากต่างประเทศเนี่ยเป็นรายได้นำเข้าก็สูงขึ้นด้วยครับ
ฮะ อืม ครับ อืมไม่ใช่อะไรที่ถามประกาศเพราะว่าเห็นเขาสามารถผสมพันธุ์ให้ออกมาเป็นสีธงชาติก็ได้อะไรก็ได้ใช่ไหมฮะผู้ประกอบการเราเก่ง
ใช่ครับเราได้หลาย
หลายรูปแบบเลยเลยฮะอืม
ประเทศแล้วนะฮะล่าสุดเนี่ย ครับล่าสุด ก็ทำได้เป็นธงชาติจีนซึ่ง
ธงชาติจีนนะฮะโอ้โห
วันก่อนเนี่ยก็มีการคุยกันระหว่างผู้ประกอบการของจีนกับผู้ประกอบการของไทยแล้วก็ผู้ประกอบการปลากัดไทยเนี่ยก็นำปลากัดที่มีการคัดเลือกแล้วเนี่ยนะฮะว่ามีความใกล้เคียงกับธงชาติจีนเนี่ยไปให้เขาดูเขาสนใจนะฮะ
ครับ อ๋อเหรอฮะอ๋อ
ครับใช่ครับเขาสนใจมากแล้วก็คงหลังจากนี้ก็มีการพูดคุยกันในเรื่องธุรกิจต่อไปฮะก็ดีครับเป็นการขยายเพราะว่าตลาดจีนก็เป็นตลาดใหญ่พอสมควรแล้วก็มีความสนใจเรื่องนี้มากครับ
อ๋อครับ ใหญ่ แหมถ้าคนจีนทัก1%นี่บอกว่าขอซื้อประกาศคนละตัวคนละตัวนี่ก็หนึ่งโอ้โหกี่พันกี่พันล้านตัว
นั่นสิครับก็อาจจะเป็นต่อไปอาจจะเป็นสินค้าออกรองจากทุเรียนก็ได้นะครับ
<laughs> เยอะมากนะ ทุเรียนเลยนะ
เพราะทุเรียนที่ส่งออกไปบ้านจากบ้านเราก็เป็นสินค้าที่มีความต้องการสูงนะ
<laughs> ครับ ใช่ครับเพราะฉะนั้นก็ทางกรมประมงกับไปรษณีย์ไทยเราก็พร้อมที่จะรองรับแล้วก็จะมีการต่อยอดไปด้วยไหมฮะจากนี้ไปคุณถาวรฮะ
โทษทีครับเสียงขาดหายครับ
เราจะมีการต่อยอดไปอีกไหมฮะว่าจากนี้ไปพอระหว่างกรมประมงกับไปรษณีย์ไทยเนี่ยนอกเหนือจากสิ่งที่เราทำแล้วเนี่ยอนาคตข้างหน้ามันต้องขยับขยายไปทางไหนบ้างหรือเปล่าตรงนี้
ฮัลโหล
ครับได้ยินไหมครับคุณถาวรครับ
อีกครั้งฮะเสียงขาดหายพอดีผมอยู่ต่างจังหวัดโทษทีฮะ
ครับเรา อ๋อครับครับครับเราจะต่อยอดยังไงระหว่างกรมประมงกับไปรษณีย์ไทยฮะจากนี้ไปฮะ
อ๋อครับก็คุยกันอยู่เรื่อยๆเนื่องจากว่าจริงๆไปรษณีย์ไทยก็มีแพลตฟอร์มของไปรษณีย์ด้วยนะครับเช่นเดียวกันกับกรมประมงก็พยายามเปิดตลาดเราใช้แพลตฟอร์มที่เป็นออนไลน์อยู่เหมือนกันนะฮะเราใช้คำว่า
ครับ
Fisherman อันนี้เนี่ยก็ไปเชื่อมกันจริงๆแล้วว่าถ้าอย่างนี้เนี่ยให้เกษตรกรไม่ว่าจะเป็นผู้เพาะเลี้ยงปลาสวยงาม
อืม
ปลามีชีวิตอื่นๆด้วยรวมถึงสินค้าแปรรูปเนี่ยสามารถที่มีช่องทางในเรื่องของการขายมากขึ้นรวมถึงผู้ซื้อนะฮะอันนี้ก็ประโยชน์ของผู้บริโภคเช่นเดียวกันว่า
ครับ
สามารถเลือกซื้อสินค้าที่ได้มาตรฐานด้วยเพราะว่าสินค้าที่จะไปโพสต์ไม่ว่าจะเป็นขนส่งหรือว่าสินค้าที่จะไปใส่ในแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยในตลาดออนไลน์ของกรมประมงต้องเป็นสินค้าที่ได้มาตรฐานนะฮะซึ่งกรมประมงก็อาจจะต้องตรวจสอบก่อนไม่อย่างนั้นเนี่ยก็จะมีปัญหากับผู้บริโภคฮะก็ต้องถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยผู้บริโภคก็มั่นใจครับว่าถ้าสั่งสินค้า
อืม ครับ
จากแพลตฟอร์มของประมงของไปรษณีย์เนี่ย ได้คุณภาพมาตรฐานแน่นอนครับ
ครับ ได้ครับเอาละครับวันนี้
อันนี้ก็ทำต่อเนื่องกับทางไปรษณีย์ฮะครับ
ได้ครับรบกวนแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวการหน้าคุยกันใหม่ครับขอบพระคุณนะครับวันนี้ครับขอบพระคุณครับคุณถาวรครับขอบพระคุณครับ
ครับผม ครับ ขอบพระคุณครับสวัสดีครับครับผม
กับคุณถาวรทันใจนะครับรองอธิบดีกรมประมงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับในช่วงรู้กินรู้ใช้ผมไปเฉลยคำถามวันนี้ครับถามคุณผู้ฟังว่าเงินฝากปันน้ำใจซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินนะครับจะให้ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 1.20 ต่อปีนะครับซึ่งแบ่งเป็นผู้ฝากโดยตรงได้รับไป 1.00 ต่อปีส่วนที่เหลือ 0.20 เนี่ยจะแบ่งให้กับ มูลนิธิ4มูลนิธิด้วยกันนะครับคำถามคือหมดเขตรับฝากเมื่อไหร่คำตอบคือ31ตุลาคมปีนี้นะครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีวันพรุ่งนี้ครับกลับมาบอกกล่าวกันเช่นเดิมวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ